เฉลิมชัยย้ำเกษตรกรตกหล่นรีบอุทธรณ์ใน 5 มิถุนายนนี้ด่วน เพื่อสิทธิ์รับ 15,000 บาท กราบสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มาพบกับเราอีกแล้วคนกระจายข่าว วันนี้คนกระจายข่าวก็มีข่าวมากระจายให้ทุกท่านได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารดีๆนี้ขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เลยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางเราคนกระจายข่าว ขอบคุณค่ะ เฉลิมชัยย้ำเกษตรกรตกหล่นรีบอุทธรณ์ใน 5 มิถุนายนนี้ แจ้งข้อเท็จจริงยอดข้าราชการ เฉลิมชัยห่วงเกษตรกรที่รายชื่อตกหล่นย้ำให้รีบยื่นอุทธรณ์รับเงินเยียวยาภายใน 5 มิถุนายนนี้ และแจ้งข้าราชการทำเกษตรมีเพียง 91,000 ราย ไม่ใช่ 910,000 ราย วันที่ 31 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมานะคะ นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้นายอนันต์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ช่วยประสานและสั่งการให้ข้าราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่อยู่ในส่วนภูมิภาค ได้เร่งประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรที่มีรายชื่อตกหล่น หรือไม่ได้รับสิทธิ์หรือไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรอง โครงการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในส่วนของกระทรวงเกษตรสำหรับเกษตรกลุ่มที่ 1 ที่มีการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ภายในวันที่ 30 เมษายนจำนวนรวม 6.7 ล้านราย และเกษตรกรกลุ่มที่ 2 ซึ่งขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียน ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 จำนวน 1.57 ล้านราย ให้รีบดำเนินการยื่นอุทธรณ์เพราะจะหมดเขตภายในวันที่ 5 มิถุนายนนี้ ทั้งนี้เกษตรกรสามารถแจ้งได้ด้วยตัวเองที่สำนักงานเกษตรอำเภอ สำนักงานประมงจังหวัดหรืออำเภอนะคะ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหรืออำเภอ สำนักงานหม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติ เขตหรือเครือข่าย สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด การยางแห่งประเทศไทย หรือกยท.นะคะ จังหวัดสาขา เขตระบบบริหารอ้อยและน้ำตาลทราย 1-8 และศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรม อ้อยและน้ำตาลทรายภาค 1-4 และสำนักงานสรรพสามิตจังหวัด โดยวันที่ 5 มิถุนายน 2563 นี้ จะเป็นวันสุดท้ายของการยื่นอุทธรณ์ดังนั้นจึงให้เกษตรกรรีบดำเนินการตรวจสอบ และดำเนินการยื่นอุทธรณ์เพื่อให้รับเงินเยียวยา ส่วนกรณีที่มีสื่อมวลชนเสนอข่าวเกี่ยวกับจำนวนข้าราชการทำการเกษตรและมีตัวเลขข้าราชการคลาดเคลื่อนสูงถึง 910,000 รายนั้น ข้อมูลจริงที่ถูกต้องมีจำนวน 91,000 รายเท่านั้นนะคะซึ่งอาจจะสร้างความสับสนให้กับประชาชน นายเฉลิมชัยจึงสั่งการทำการประสานให้ช่วยเสนอข่าวให้ตรงกับตัวเลขที่ถูกต้องด้วยสำหรับข้าราชการทำการเกษตรทั้งหมด 91,000 รายทางคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ได้ตัดสินแล้วว่า ไม่สามารถรับเงินเยียวยาได้และทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.นะคะก็ยังไม่มีการจ่ายเงินออกไปให้กับข้าราชการกลุ่มดังกล่าวจึงทำให้ประเด็นนี้เป็นที่ยุติแล้ว พร้อมกันนี้นายเฉลิมชัยยังได้สั่งการให้ทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการดำเนินการมาตรการคู่ขนานของกระทรวงเกษตรในการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อโควิด-19 ซึ่งมีการส่งเสริมการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ปีกโดยมีการอบรมสายพันธุ์ไก่ไข่เป็ดไข่ให้เกษตรกรไปเลี้ยงเพื่อบริโภคในครอบครัวเรือนรวมถึงเป็นการสร้างรายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่ง ได้ทำรายงานแจ้งผลความคืบหน้าเกี่ยวกับการดำเนินการให้กระทรวงเกษตรได้รับทราบทุกระยะ พร้อมเน้นย้ำให้ข้าราชการได้ติดตามดูแลเกษตรกรให้ดีที่สุดอย่างไรก็ตามเกษตรกรสามารถตรวจสอบสิทธิ์ และสถานะการอุทธรณ์ได้ที่ www.moac.go.th ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวที่คนกระจายข่าวนำมากระจายในวันนี้สำหรับเงินเยียวยาเกษตรกรผู้ใดที่ตกหล่นรีบไปอุทธรณ์ถึงวันที่ 5 มิถุนายนนี้ หากมีความคืบหน้าอย่างไรนั้นทางเราคนกระจายข่าวจะรีบนำมาเสนอท่านในโอกาสหน้านะคะคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านและหากท่านชอบติดตามข่าวสารในทุกๆวันก็อย่าลืมกดไลค์นะคะอย่าลืมกดแชร์ไปให้คนที่ท่านรัก และอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งสั่นไว้นะคะเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราคนกระจายข่าวขอบคุณค่ะท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ